สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้มาคุยนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับคู่ในคืนวันพุธเวลาตีสามสิบห้านาทีลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ชนะเชลซีด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเป็นวันที่ฟอร์มสวยสดงดงามเลยนะครับสำหรับทีมหงแดงเครื่องจักรสีแดงเนี่ยทำงานเต็มที่เลยนะครับในวันนี้เชลซีเนี่ยก็ถือว่าตามสภาพไปนะครับทีมช่วงหลังแม้จะฟอร์มดีขึ้นมาแต่ก็ทนลิเวอร์พูลที่ฟอร์มแรงในวันนี้ไม่ไหวนะครับในส่วนรายละเอียดวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้นะครับฝั่งลิเวอร์พูลมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูลิสันเบเกอร์คนหลังสี่คนมีเฟอร์กิลฟันไดจับคู่อิบราฮิมาโคนาเต้แบ็กซ้ายโจโกเมสแบ็กขวาคอนเนอร์แบรดลีย์กองกลางสามคนมีอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์เคอร์ติสโจนโดมินิกโซวอสไลส่วนสามประสานในเกมรุกดาวินนูนเยสเดียโกโชตาและหลุยส์ดิอาร์นะครับก็เปลี่ยนทีมสี่ตำแหน่งนะครับจากเกมนัดล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้ใน เอฟ เอ คัพด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสองนะครับวันนี้ก็เอาฟานไดนะครับตัวหลักกลับมาแทนที่เจเรลคอนซ่านะครับในแผงหลังในแผงกลางเนี่ยก็จะมีแม็กคาลิสเตอร์กับซูบอสไลน์นะครับที่กลับมาลงตัวจริงโดยแทนที่ของแม็กคอนเนลแล้วก็กราวินแบกส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็นทางด้านในข้างหน้านะครับที่ถือว่าโคดิกักโปเนี่ยฟอร์มเกมที่แล้วอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ก็เลยเป็นโอกาสของลุยส์ดิอาร์ที่ได้ออกสตาร์ทในเกมวันนี้แทนส่วนทางฝั่งเชลซีนะครับมันระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูดอเย่เปโตวิชกองหลังสี่คนมีเตียโกซิลวาจับคู่บาเบโนบาเนชิลแบ็กซ้ายเบนชิเวลแบ็กขวาอักเซลดิซาซี่กองกลางสามคนมีเอนโซเฟอร์นันเดสจับคู่มอยเซสไคเซโดกองตัวรุกคอนเนอร์กาลาเกอร์ปีกซ้ายราฮีมสเตอร์ลิงปีกขวานอนนี่มาดูเอเคส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าโคพาวเมอร์นะครับก็เปลี่ยนทีมแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นจากเกมใน เอฟ เอ คัพที่เปิดบ้านเสมอแอสตันวิลล่ามาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับก็ต้องไป replay ว่ากันนัดหน้าโดยในวันนี้เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือทางด้านในแผงหลังนะครับอัลฟี่กิลคิสโดน drop เป็นตัวสำรองแล้วก็เป็นเบนชิเวลนะครับกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงแทนสำหรับรูปเกมในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในตลอด เก้าสิบ นาทีเนี่ยเป็นวันที่ลิเวอร์พูลเนี่ยทำได้ดีกว่าเชลซีตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการครองบอลหรือว่าการสร้างสรรค์โอกาสในเกมรุกนะครับลิเวอร์พูลวันนี้ถือว่าทำได้ดีแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากๆเลยนะครับก็ในครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลยิงไปได้ก่อนสองประตูนะครับโดยลูกแรกมาในนาทียี่สิบสามชิเวลนะครับถือว่ากำลังจะบุกจังหวะนี้แต่เสียบอลนะครับเลยโดนสวนกลับเป็นแบดลี่ที่ถือว่าลากมาได้แล้วก็จ่ายเข้าในเป็นโชต้าเนี่ยที่ถือว่าเลี้ยงแหวกเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงนะครับเป็นประตู หนึ่งศูนย์ จากตรงนี้แล้วก็จะมีสองประตูต่อศูนย์ในนาทีสามสิบเก้านะครับเป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยทุ่มมานะครับแล้วไคเซโดเนี่ยตัดบอลไม่ขาดนะครับกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้สวนอีกแล้วคราวนี้เป็นดีอาร์สนะครับที่ได้ลากมาแล้วก็จ่ายให้กับแบดลี่ที่เติมมาทางฝั่งขวานะครับได้ยิงเสียบเสาเข้าไปก็เป็นลูกสองประตูต่อศูนย์แล้วก็ก่อนจบครึ่งแรกเนี่ยความจริงลิเวอร์พูลมีโอกาสฉีกหนีเป็นสามประตูต่อศูนย์ด้วยนะครับจากจังหวะที่ทางบาเดียชิลเนี่ยไปเกี่ยวโชต้าล้มแล้วก็เสียจุดโทษแต่ดาวินเนี่ยเป็นคนที่ยิงจุดโทษแล้วไม่เข้านะครับไปพลาดยิงชนเสาไปก็เลยเป็นว่าจบครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลนำทางเชลซีอยู่ที่สกอร์แค่สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนครึ่งหลังลงมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางพอชเนี่ยแก้เกมตั้งแต่ช่วงพักครึ่งเลยนะครับส่งทางกุสโตมูดริกแล้วก็เอ็นคุนคูลงมาแทนชิเวล กาลาเกอร์แล้วก็มาดูเอเก้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนตัวตรงนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยถูกใจสำหรับผมสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยสิ่งที่เชลซีขาดไปก็คือแบ็กสองข้างที่บุกอย่างสมดุลนะครับครึ่งแรกเนี่ยมีแค่ทางชิเวลเท่านั้นส่วนครึ่งหลังเนี่ยส่งคุสโตมาก็ถูกจุดยิงนะครับแต่การถอดชิเวลออกไปเนี่ยก็ดูจะทำให้เกมตรงนี้ดูจะขาดความสมดุลไปอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับครึ่งแรกบุกทางซ้ายครึ่งหลังได้กุสโตก็บุกแค่ทางขวานะครับก็เป็นอะไรที่งงเหมือนกันการเปลี่ยนตัวตรงนี้นะครับซึ่งต้องต้องบอกว่าการเปลี่ยนตัวของเชลซีเนี่ยมีโอกาสที่ได้น่ากลัวที่สุดในครึ่งหลังเนี่ยเป็นนาทีที่ห้าสิบนะครับกุสโตเปิดมาแล้วมูดริกยิงเลยคานไปดื้อๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสที่น่ากลัวที่สุดแล้วแล้วก็หลังจากนั้นที่เชลซีพอไม่ได้ยกระดับเกมอะไรมากมายลิเวอร์พูลก็ตามจังหวะของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาได้ลูกสามนาทีที่หกสิบห้าเป็นจังหวะที่ฟานไดนะครับถือว่าวางยาวออกทางขวามาให้กับแบดลี่นะครับแบดลี่ก็กระชากเปิดจังหวะนี้แล้วโซบอสไลน์ก็หม่งนิ่มๆเลยนะครับสามประตูต่อศูนย์เรียกได้ว่าเกมเนี่ยแทบจะขาดไปเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากตรงนั้น ก็ลิเวอร์พูลเนี่ย พอหมด สามศูนย์ ไปแล้วก็พักตัวผู้เล่นได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับด้วยสกอร์อะไรขนาดนี้แล้วก็มีเปลี่ยนสี่คนรวดเลยนะครับเจอร์เก้นคล็อปวันนี้ส่งโรเบอร์สันอาโนเอเลียตแล้วก็กักโปลงมาแทนโกเมสแบดลี่โชโซบอสไลแล้วก็โชต้านะครับส่วนเชลซีเนี่ยก็เปลี่ยนในช่วงเวลาเดียวกันคือชุกูเมกาลงมาแทนไคเซโดนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนตัวตรงนี้ของลงมาของเชลซีก็ต้องให้เครดิตพอชนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าทางชุกูเมกาเนี่ยเป็นคนที่นำไปสู่ลูกตีไข่แตกของเชลซีนะครับในนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ด ชุกูเมกาจ่ายให้กับเอ็นคุนคูนะครับหมุนตัวในกรอบเขตโทษแล้วก็หาจังหวะยิงจนได้นะครับก็ตีไข่แตกมาจากตรงนี้ได้สำเร็จนะครับก็เป็นการประสานงานกันของตัวสำรองนะครับก็ต้องบอกว่าใช้ความสามารถเฉพาะตัวพอสมควรด้วยนะครับในลูกนี้แล้วก็จุดที่น่าสนใจในเกมวันนี้ก็มีกิมมิคเล็กน้อยนะครับนาทีเจ็ดสิบหกเนี่ยมีหลุยส์ฟันกาวนะครับถือว่ามาชมเกมวันนี้ด้วยนะครับกุนซือชาวฮอลแลนด์นะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยกล้องตัดมาตรงนี้สามนาทีนะครับจากที่ฟันกาวมาดูเกมนะครับก็เป็นว่าลิเวอร์พูลมาได้ลูกสี่นะครับนาทีเจ็ดสิบเก้าเป็นแม็กลิสเตอร์นะครับแทงบอลจังหวะนี้มาให้กับดาวินนูนเยสเก็บบอลออกทางซ้ายแล้วได้เปิดมานะครับดีอาร์สก็ได้ชาร์จนิ่มๆสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมวันนี้แล้วเป็นอันว่าจนจบเกมเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับลิเวอร์พูลก็ถือว่าสวยงามนะครับวันนี้ชัยชนะก็จบด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับสรุปประเด็นที่น่าสนใจในเกมวันนี้นะครับนอกจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลแล้วนะครับเรามาลงในรายละเอียดตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับวันนี้ก็จะคัดมาประมาณห้าหัวข้อนะครับสำหรับรายชื่อผู้เล่นที่เราจะลงรายละเอียดกันนะครับสำหรับคนแรกนะครับในที่เราจะมาลงกันก็จะเป็นแบดลี่นะครับที่ส่วนตัวผมให้เป็น Man of the Match อีกหนึ่งครั้งในเกมวันนี้เลยนะครับก็ต่อเนื่องจากเกม เอฟ เอ ครับที่ได้รับโอกาสมาจากเกมอาร์เซนอลนะครับแล้วมาถึงเกมที่ผ่านมากับนอริชซิตี้ก็เรียกได้ว่าดีวันดีคืนเลยนะครับสำหรับทางคอนเนอร์แบดลี่เจ้าหนูคนนี้นะครับชาวไอร์แลนด์เหนือวันนี้เนี่ยถือว่าจัดไปหนึ่งประตูแล้วมีอีกสองแอสซิสต์นะครับอย่างในวันนอริชเนี่ยมีแค่หนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์เท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าผลงานเนี่ยเป็นในแง่ขาขึ้นรัวๆเลยนะครับสำหรับดาวรุ่งรายนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นวันที่เขาเนี่ยฟอร์มยอดเยี่ยมอีกวันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับก็ถือว่าหยิบจับอะไรมาก็ดีไปหมดจริงๆนะครับเจอร์เก้นคล็อปช่วงนี้ก็เป็นมรดกที่คล็อปจะทิ้งไว้แล้วกันนะครับจากการที่ถือว่าเขาจะไม่ทำทีมต่อในฤดูกาลหน้าแล้วนะครับแต่ก็หวังว่าโค้ชคนต่อไปจะมาสานต่อตรงนี้ที่คล็อปวางไว้นะครับก็มีดาวรุ่งให้เลือกสรรมากมายเลยอย่างแบดลี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ขึ้นมาในปีนี้นะครับส่วนจุดที่สองนะครับก็จะยกประเด็นของโชต้านะครับที่จะมาพูดกันก็ถือว่าความสำคัญเนี่ยไม่แพ้กับแบดลี่ในเกมวันนี้เลยนะครับผมมองว่าการที่เขาเป็นคนปลดล็อกลูกแรกได้เนี่ยการแหวกไปยิงเนี่ยจากเกมที่ตื้อๆอยู่ในตอนแรกเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำกันได้จะง่ายๆเลยนะครับก็ถ้าไม่ใช่โชต้าไปแหวกลูกนี้เนี่ยเกมน่าจะตันกันอยู่พักใหญ่เลยซึ่งผมให้เครดิตโชต้าตรงนี้ทำให้เกมเนี่ยเล่นสบายไปนะครับ ส่วนจุดที่สามนะครับวันนี้ก็มีจุดดีเยอะแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลในแผง เกมรุกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรับอย่างแบดลี่อย่างนี้นะครับถ้าคนอื่นๆก็ฟานไดดีเหมือนกันนะครับแม็กลิสเตอร์ก็แจ่มแต่ถ้าวันวันนี้ถ้าพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีของลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะเป็นทางดาร์วินนูนเยสนะครับถือว่าความคมวันนี้เนี่ยไม่ไหวเลยนะครับก็จากโอกาสที่เปโตวิชเนี่ยเซฟไปถึงเก้าครั้งในวันนี้นูนเยสนะครับยิงไปให้ห้าครั้งเลยนะครับที่ให้เปโตวิชเซฟไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าความคมเนี่ยไม่ได้เลยในวันนี้นะครับแต่ก็ยังโอเคมีหนึ่งแอสซิสต์นะครับวันไหนที่ดาวินยิงไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นเกมในลักษณะแบบนี้เลยนะครับที่ทำทุกอย่างได้ดีหมดแล้วนะครับการหาพื้นที่การที่ออกซ้ายออกขวาการมีส่วนร่วมกับเกมอะไรต่างๆเนี่ยดีแต่พอทำไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นเกมลักษณะแบบนี้ยังโชคดีนะครับที่ถือว่าวันนี้เนี่ยเกมลักษณะความตึงเครียดเนี่ยค่อนข้างที่จะผ่อนคลายไปพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่าคนอื่นทำได้แต่ถ้าเป็นเกมที่ถือว่าบิ๊กแมตช์หรือว่าเกมตัดสินบอลชี้ชะตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องถือว่าชัวร์กว่านี้นะครับสำหรับทางดาวินก็เป็นสิ่งที่เตือนมาในตลอดฤดูกาลนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ปั๊ม เอ็กซ์ จี ไปอีกมากมายเลยนะครับจุดโทษก็ทำไม่ได้ด้วยก็ว่ากันไปในเกมถัดไปนะครับส่วนมากันที่ฝั่งเชลซีกันบ้างนะครับในวันนี้ก็จะมีสองหัวข้อใหญ่นะครับที่คัดมา ก็จะพูดเป็นองค์รวมไปเลยแล้วกันนะครับในวันนี้ก็จุดแรกก็จะเป็นเรื่องของแผนการเล่นนะครับที่จัดมาตอนแรกเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วนะครับหนึ่งเลยก็คือแบ็กสองข้างนะครับที่ตั้งข้อสังเกตไว้ก็คือมันบุกได้แค่ข้างเดียวนะครับครึ่งแรกชิเวลครึ่งหลังกูสโตส่วน อีกจุดหนึ่งเลยก็คือกองหน้านะครับที่ไม่มีกองหน้าแท้ๆใช้ก็นี่แหละครับลิเวอร์พูลก็เล่นสบายเลยเพราะไม่มีหน้าค้ำนะครับก็ครึ่งแรกเนี่ยเป็นพาวเมอร์ที่เรียกได้ว่าเกมวันนี้เขาแทบจะหายไปจากเกมเลยนะครับส่งเอ็นคุนคูลงมาครึ่งหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันเกมขาดไปแล้วนะครับก็เลยดูจะกระเตื้องกลับมาได้ยากในเกมวันนี้นะครับก็เป็นอะไรที่หัวจะปวดจริงๆสำหรับโปเชตติโน่นะครับในการจับตัวแบบนี้ก็เรื่องแบ็คเนี่ยเป็นอะไรที่แฟนเชลซีก็น่าจะพูดกันมาตลอดช่วงครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วนะครับช่วงต้นเนี่ยก็จะเป็นโควิลนะครับแบ็คซ้ายก็ใช้มาเรื่อยๆเลยก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับสำหรับจุดนี้ก็มาเราดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรตรงจุดนี้ก็คิดว่าจะ หนักนะครับเชลซีกับการใช้แบ็คบุกข้างเดียวแบบนี้ส่วนจุดสุดท้ายนะครับที่จะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือแสงสว่างปลายอุโมงค์ของเชลซีเนี่ยก็จะเป็นทางเอ็นคุนคูนี่แหละครับที่ถือว่าหยิบมาเกริ่นๆพูดในหัวข้อที่แล้วมานะครับก็วันนี้เนี่ยในประตูที่เขาทำได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าความสามารถเฉพาะตัวที่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับกับการพลิกแล้วก็ยิงลูกนี้ทำให้เป็นลูกตีไข่แตกมาของเชลซีก็ วันนี้เนี่ยถ้าจะไปมองถึงอนาคตในเกมข้างหน้าที่หวังได้ก็คือการประสานงานของเอ็นคูคูนะถ้าเอาไปวัดกับทางโคพาลเมอร์แล้วก็เชื่อมกันสองคนนี้เนี่ยน่าจะสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับก็หวังว่าทางเอ็นคูคูเนี่ยจะไม่เจ็บซ้ำอะไรเพิ่มเติมไปอีกนะครับอย่างที่ครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยเอ็นคูคูแทบจะไม่มีส่วนร่วมกับทีมเชลซีเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ถ้ามาประสานงานร่วมกับสเตอร์ลิงอีกเนี่ยสามประสานเกมรุกดูจะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับก็จนจุดนี้ทางเชลซีเป็นอย่างไรในฤดูกาลนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับจะขึ้นมาหัวตารางได้ไหมทางโปเชตติโน่ก็ต้องปรุงกันต่อไปนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ